ใครที่มีคู่หรือมีแฟนนะครับผมว่าจะพาแฟนมาเที่ยวก็จะกระบอมบัมบัมก็ได้นะครับ ว้าว สวัสดีครับ จุงกระแมวบองประอูนครูกเนแซมไซทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับแล้วก็ตอนนี้จะเจอกันอีกแล้วนะครับผมว่าสำหรับคลิปต่อมานะครับคลิปต่อไปเพิ่งผ่านไปคลิปที่แล้วนะครับผม <laughs> นะครับเดี๋ยวสำหรับตอนนี้นะครับเราก็ พามาเที่ยวชมสถานที่อีกแล้วครับผมฮะคาเฟ่อีกแล้วครับผมฮะตอนนี้นะครับแต่ตอนนี้คือสางมาท่านแล้วนะครับ เลยเขามาเบิงนะครับแวะเข้ามาเยี่ยมนะครับเผื่อนะครับพี่น้องเห็นในคลิปแล้วอาจจะอยากมาเที่ยวก็ได้นะครับผมพี่น้องครับไปครับมันวิวมันดีมากเลยเดี๋ยวพาไปชมวิวกันครับผมฮะทริปเที่ยวทริปนี้สุดยอดครับผมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับผมทางช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ไปเลยครับพี่น้องมามาเร็ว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  ป๊าด เขาเปิดน้ำแล้วระวังด้วย สุดยอดเลยครับผม มัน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 เหมือนแบบว่า บรรยากาศมันดีแล้วคืออะไรก็ดีไปหมดเลย ภูเขาครับพี่น้องภูเขาแล้วก็เป็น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 แบบเป็นแบบห้องพัก <laughs> ห้องพักคือดีมากอะ <laughs> นะครับสำหรับใครที่มีคู่หรือมีแฟนนะครับผมว่าจะพาแฟนมาเที่ยวก็จะกระบอมบัมบัมก็ได้นะครับ <laughs> แต่คนโสดอย่างเรานี่คือแบบต้องแบบว่าเออ มันเหมือนคือต้องอยู่คนเดียวกับความเหงา <laughs> นะครับ ห้องสวยเตียงดีที่นอนนุ่มครับผม <laughs> คือดีมากอ่ะคือแบบนะครับผมโอ้โหดีมากแต่ว่ายังไม่เสร็จยังไม่ได้เปิดบริการนะครับแต่ว่าขอเพิ่นมาถ่ายรูปก่อนได้นี่นะครับพี่น้องนะครับโอ้มันงามแห้งเดี๋ยวพาไปดูไปเดินชมไปเรื่อยๆครับผมฮะตอนนี้ นะฮะ มันมันวิวดีมากเลยดูขนาดนี้ภูเขาแบบเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้ดอกอะไรนี่ดอกคูณบ่ โอ้ยดอกไอ้ดอกสโน
ปอเทืองปอเทือง
ปอเทืองบ่เอ้าผมผิดหมดเลย <laughs> โอ้ สุดยอดครับผมฮะขอบคุณ ตากล้องนะครับ ตากล้องจำเป็นนะครับปกติอันนี้คือจะถือกล้องให้บอสช่องใหญ่นะครับวันนี้เขากลับบ้านมาเขาชวนผมมาผมเลยมาเที่ยวด้วยนะครับ นะครับเพิ่นเพิ่นมาบ้านแฟนเพิ่น นะครับบอกได้ไหมนี่โอ้ได้เนาะเออนึกว่าบอกไม่ได้บอกไม่ได้ก็กลับแค่นั้นตัว <laughs> เนี่ยคือสวยมากคือตรงนี้คือแบบว่าแล้วก็ดูดิห้องพักรีสอร์ทเนี่ยโอ้โหแบบ หนามานอนหนามากมากเลยนะครับผมคือไม่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับแต่คือขอเข้ามาถ่ายรูปครับ เป็นทางผ่านแล้วก็เข้ามาเที่ยวด้วยนะครับ หลังจากทริปนี้นะครับผมเราก็จะไปเรื่อยๆอีกนะครับผม เออ เราต้องมานี่ก่อนนะครับผม คือแบบสถานที่มันชิลมากอะ ชิลมากอะคือแบบ อากาศกำลังดีนะครับพี่น้องอากาศดีแห้งนะครับบรรยากาศดีด้วย แล้วก็คือด้านบนนู้นก็คือแบบโอ้ฝั่งนู้นก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ส่วนด้านบนนะครับผมด้านบนก็คือแบบ ติดภูเขาหอบอ้อมล้อมเลยไหมภูเขามันแบบอ้อมล้อมทุกอย่าง ครับนี่แหละ สวยมาก เราต้องเดินอ้อมไหมเนี่ย ไม่ต้องเราก็เห็นแล้ว <laughs> นะครับเดี๋ยวเราจะไป ชมวิวจุดสูงสุดณที่แห่งนี้นะครับ ไป ผมว่านะคือแบบว่าเออมันดีมากเลยอะ จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวย์ความหักสองหาว
ยินดีน้ำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเอาลงลุ่ม
สุดยอดนะครับผม ผมว่านี่ก็คือแบบ เพิ่งเขาสร้างแต่ยังไม่เสร็จก็คือแบบ ยังยังบ่แล้วดีเลยครับพี่น้องนะครับเพราะว่าเขายังไม่ได้เปิดใช่ไหมโบ ยังไม่ได้เปิดเนาะ นะครับเพราะว่าเพิ่นจะต้องเซ็ตทุกอย่างก่อนเพิ่นยังสิเปิดนะครับ ที่พักก็น่าจะเสร็จแล้วแต่ว่าคือยังเหลืออีกส่วนอื่นอีกที่ยังไม่เสร็จนะครับ สุดยอดมาก นะครับแต่ส่วนฝั่งเนี้ยนะครับผมฮะเดี๋ยวให้กล้องสาดให้ดูว่าคือแบบเป็นยังไงมั่งคือแบบข้างหลังข้างหลังที่พักก็จะเป็นแบบโอ้โหสวยมากเลย นะครับ มีโอกาสขันมีแฟนกับสิผ้ามาอยู่ <laughs> โอ้ แอร์เย็น เตียงสวยที่นอนนุ่ม กระบัมบัมบัม <laughs> สุดยอดนะครับ ไปครับนี่ โอ้วิวดีมากคือแบบ จะมีข้างบนน่ะ คือข้างบนนะครับพี่น้องคือแบบตรงนี้คือแบบโอ้โหมันมันเป็นที่เด็ดเลยนะเนี่ย โอ้ แน่นอนน่ะ กับสไตล์คล้ายๆคาเฟ่นะครับพี่น้อง แบบมันโอ้โหสุดยอดอีหลีครับพี่น้องผมบอกแล้วว่า ขึ้นไปข้างบนแล้วเดี๋ยวเราจะให้ชมวิวบรรยากาศรอบๆนะครับคือข้างบนสุดมันจะเป็นยังไง ไปครับพี่น้องตามมาเลยครับผม เรื่อยๆนะครับโอ้ย มาตรฐานมาตรฐาน โอ้ อ่ามาตรฐานมาตรฐาน สุดยอดจริงๆนะครับ แล้วก็
โยก
อะไร <laughs>
ตกใจไหมเมื่อกี้นี่
โอ้โยก
เออมันโยก
ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวเราชมวิวนะครับผมวิวรอบๆบรรยากาศนะครับนี่คือมุมจาก มุมสูงนะครับชมวิวจากมุมสูง เป็นภูเขา นะครับ ภูเขานี่ห้อมล้อมหมดเลยเนาะ ห้อมล้อมหมดแบบ สุดๆอะ
อ้อมล้อม
หอมรอบก็คือเหล้าแหละเหล้าเท่าแหละ นี่แบบโอ้โหพิเศษสุดๆเลยอะเหมือนพิเศษใส่ไข่เลยอะ วิวดีมากนะครับ ดีมาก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  แต่ฝั่งฝั่งทางซ้ายมือนะครับยังไม่ทันแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยๆหันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้นะครับทริปเที่ยวทริปเที่ยวนี้ก็เหมือนแบบว่าคือแบบเป็นวันเกิด นะครับของพวกเราทั้งสามคนในเดือนนี้นะครับ วันเกิดผมวันที่หนึ่งนะครับ แล้วก็วันเกิดของแฟนโบนี่ก็วันที่สิบเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ของโบนี่วันที่ยี่สิบหก <laughs> วันนี้เลยมาจัดทริปเที่ยวกันก่อนนะครับ นะครับ
เอาตรงกลาง
เนี่ย สุดยอด ทางนี้ก็จะเป็นวิวภูเขาอีกแล้วนะครับรอบไปรอบมานี่ก็คือแบบภูเขาหมดเลยรอบๆนะครับ ล้อมรอบไปหมดเลย สุดยอดจริงๆอู้ แต่ว่าฝั่งนี้คือแบบ กำลังก่อสร้างอยู่ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่แล้วเสร็จเลยนะครับ โอ้สุดยอดจริงๆเนี่ย
อันนี้เราอยู่ที่ตำบลนาฝาย
โอ้ ตำบลนาฝาย
ตำบลนาฝายอำเภอปัวมาศ
นะครับ อืมตำบลนาสายอำเภอ
นาฝาย
ตำบลนาฝาย อำเภอภูผาม่าน
จังหวัดขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้อง คือเป็นบ่าวอีสานใต้นะครับแต่ว่าได้มาเที่ยวทางอีสานตอนเหนือหรือตอนกลางเนี่ย
เหนือ
เหนือบ่ งามหลายนะครับเดี๋ยว นะครับเราจะไปที่น้ำหนาวใช่ไหม น้ำหนาวเขาเขาลือเขาซาว่าไม่ยังลือเนี่ยลือซาเนี่ยมองนั้นเป็นมองจุดสูงสุดชมวิวที่ดีใช่ไหม นั่นแหละครับผมฮะเดี๋ยวจบจากจุดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปที่นู่นกันต่อนะครับ เอาพี่น้อง
ยังยังเราจะไปไล่แสนสุขกันก่อน
หึ ไล่แสนสุข
ใช่
อืม
ไล่แสนสุขกัน
อันนี้คือจัดเต็มให้เลยใช่ไหมนี่
แมนบอ
อู้
นิดเดียว
นิดเดียว
แมน
โอ้ มัดคือใจดีแท้ <laughs>
วันนี้เราจะพักผ่อนโดยการที่จะไปเล่นน้ำก่อน
ไปเล่นน้ำไปเที่ยว
ใช่ไร่แสนสุขมันเป็นที่น้ำเหมือนกับว่ามันเป็นน้ำผุดขึ้นมาไหม
อ๋อน้ำขุด
ใช่
อ๋อ
โบก็ยังไม่เคยไป
โบก็ยังไม่เคยไป
ใช่
อะไรกันมาตั้งหนุ่มตั้งนานตั้งหลายปีแล้ว
เพิ่งเพิ่งเปิดเขาเพิ่งเปิดเขาเพิ่งเปิด
อุ้ยฮะ
ไปใครวะ
ไปใครอ่ะ
ยังไม่ได้ไปเขาเพิ่งเปิด
เหรอ
ใช่
ไม่เธอไปกับใคร
ยังไม่ได้ไป
<laughs> ไอโบมันให้ถาม เออไปกับใคร
แล้วใครจะบอกอ่ะ
เอาไม่รู้แล้ว <laughs> เอาพี่น้องนี่คือจุดสูงสุดนะครับผมมาจุดชมวิวสูงสุดนะครับเป็นทริปเที่ยวมินิเป็นทริปเที่ยววันเกิดนะครับผม ก็ถือว่ามาเปิดหูเปิดตานะครับคือที่มานี่คือไม่ได้ไปแบบว่า จุดสุ่มเสี่ยงหรือว่าที่แบบว่าเป็นสถานที่ที่คนเยอะๆนะครับพี่น้องมันเป็นสถานที่ที่แบบว่าเขากำลังก่อสร้างเขากำลังเริ่มเริ่มสร้างเริ่มทำกันอยู่นะครับไม่มีคนเยอะแน่นอนนะครับ
แต่ตรงนี้เขาก็ยังไม่ได้เปิด
ยังหม่องที่ท่านี่คือพระท่านได้เปิดเลยครับพี่น้องนะครับถ้าเปิดเดี๋ยวเขาก็จะประกาศว่าเปิดนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้เปิดเขาก็เลยปิดอยู่นะครับ <laughs> <laughs> นะครับพี่น้องนะครับแล้วก็ตอนนี้คือเรียกว่า เป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งผมว่ามันสวยมากเลยนะครับซึ่งก็ได้มีโอกาสดีๆนะครับคือจริงๆแล้วคือตั้งใจมาแค่แบบว่ามากางเต็นท์นอนนะครับบ่คิดว่าจะได้กำไรขนาดนี้นะครับกับสถานที่อำเภอภูผาม่านนะครับแล้วก็เลยนะครับได้โอกาสดีเลยนะครับผมได้ไปเจอหลายๆสถานที่ด้วยกันนะครับแบบว่าเป็นคล้ายๆคาเฟ่แน่เป็นสถานที่กางเต็นท์นอนแน่เป็นโฮมสเตย์แน่นะครับผมพี่น้องนะครับผู้ใด อ่ายังบ่ทันฮู้ก็เรียกว่าคือที่นี่นะครับผมมันเป็นแหล่งขึ้นชื่อของเมืองขอนแก่นอีกที่หนึ่งเลยก็แล้วกันนะครับ พี่น้องคงจะรู้ ข่าวกันเยอะแล้วก็อาจจะเคยเห็นตามเว็บไซต์หรือว่าตาม นะครับ ทุกๆคนหลายๆคนที่เคยมาเช็คอินนะครับผมเอาพี่น้องนะครับผมมาสำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไป ทริปหน้าทริปต่อไปนะครับผมเป็นอาอาจจะเป็นแบบ ไล่แสนสุขหรืออย่างสักอย่างนะครับซึ่งแฟนโบเขาจะพาไปหรือไม่ก็โบซอกราวจะพาไปนะครับแต่ว่าคลิปนี้นะครับผมฮะอย่าลืมกันแล้วกันผู้ใดเบิ้งแล้วม้วนแล้วอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดติดตามให้กับช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ด้วยกันแล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มอบให้ด้วยกันแล้วกันนะครับทุกๆเชียร์ทุกๆเม้นต์นะครับทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับผมจุงกระออกคุณบ๊ายบายขอบคุณครับ